ตายแล้ว อ้าว เฮ้ยว่าตายดอก200 ไอ้ หนีกลับบ้าน ไอ้
นะครับวันนี้นะครับเป็นคู่เอกของรายการนะครับในค่ำคืนนี้นะครับสนามสแกงาม 39/1 นะครับ วันนี้นะครับคู่เอกนะครับเป็นวัชชันแบล๊กนะครับค่ายคลอง8เสือเจิมนะครับ ปะทะกับนะครับพงสาย5เจ้าถิ่นนะครับ วันนี้นะครับราคา 30,000 บาทนะครับ เหลี่ยมนะครับก็คือวัดเสิร์ฟไม่เข้าเส้นนะครับพงเส้น2นะครับ
มือก็แตกมือนั่นนิ่ง
ผมบอกให้ กลาง ก็มันทำให้เลย
3-1นะครับ ครับ แต้มตัวนี้ 3-1 นะครับ ครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนำทุกท่านนะครับเข้าสู่สนามสแกงามนะครับ 39/1 นะครับเป็นสนามเสียเต้นะครับ ประกบคู่โดยผมนะครับเทพโยนะครับ คู่นี้เป็นวัชชันแบล๊กนะครับ เดี๋ยวแปรข้ามฟรีปะทะกับพงสาย5นะครับคู่นี้ราคาอยู่ 30,000 บาทนะครับ
ต่อให้
ครับนินแพ้นะครับแพ้ไก่แจ้สาทรนะครับ ออกครับ นะครับดูพงสาย5เสิร์ฟครับ1-3นะครับ โอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับ ครับตัวนี้วัดเสิร์ฟนะครับ3-1วัดขึ้นนำครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะดูเสิร์ฟ โอ้โห ลูกเหยียบครับ โอ้โห ครับ
นกอาทิตย์หน้าเขาเตะรายการ ตีสามบาท ไอ้ต้อยหาแต้ม หาแต้มไปหลานว่าผมหาแต้มผมบ่เตะ
อ่าฮะนะครับพลาดแล้วนะครับ จริงๆนะครับก่อนลงสนามนะครับพงก็ค่อนข้างจะตื่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเคยแพ้มานะครับ แต่ว่าเหลี่ยมนี้ล็อกไม่ให้วัดเข้าเส้นนะครับ พงเข้าเส้นนะครับ อ่าฮะ โอ้โหนะครับ
ก็
มันสูสีกันพี่ มันไม่แตกต่างเลย
ครับผมวันนี้เป็นคู่เอกนะครับวันนี้แจ้งนะครับมีนักกีฬานะครับดังๆนะครับค่ายใหญ่ๆอย่างเสรีไทยนะครับ นำทีมโดยฟูลออริจินอลก็มานะครับ ลงครับ ชัดเจนนะครับ วินัย นะครับ พี่เลี้ยงวัชชันแบล๊กนะครับวินัยมวยน้อยนะครับ นะครับ โอ้โหชันแบ็ก
อันนี้เตะซ้ายกันเลย เป๊ะเลยเตะซ้าย
นะครับผมทักทายไปทางพี่ปาทัศน์ด้วยนะครับ
หัวยกใส่
นะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับหรือว่าส่งความเห็นนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับนักกีฬาจะได้เวลาเข้ามาอ่านนะครับ
ถ่ายตอนเต็ม
จะได้มี กำลังใจนะครับ
2 3
สุดยอด
ระบาดนี่ ประมาณหมื่นบาท10,000 20,000 ตีได้เลยพี่
ปอน
เตะจักบาท
ปอนวอร์มวอร์มวอร์ม
พี่เตะได้เลย เตะได้30,000เนาะ
ใส่อยู่แล้วเนาะบ่ต้องฟ้อม เจ็บกับพี่จ่อยเต็มใจ
วัชชันแบล๊กฟิตจริงๆนะครับ เจอพงสาย5ทีไรนะครับ ยังไงก็เหนือชั้นยังไงนะครับ
เจอน้องเข้มอย่างเดียว
นะครับตัวนี้พงตาม 3-2 นะครับ <laughs> นะครับมียั่วนิดนึงนะครับ
ขึ้นได้ ลูกวิ่งได้ไหม เนี่ย
โหติดเน็ตนะครับวัชชันแบล็คครับ เกมนี้มันได้แก้กันนะครับ
เอาเงินไปเรียกเพื่อน
นะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างสนามนะครับ ก็นะครับ ครับผมสวัสดีด้วยขอบคุณด้วยนะครับสำหรับป๋าที่แจ้งมานะครับ วัชชันแบล็คนะครับสังกัดค่ายเสียเจิมคลอง8นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ครับผมตัวนี้แต้มสูสีครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟดีนะครับ วัด วัดนี้โหลูกเล่นเยอะเหลือเกินนะครับ สุดยอดนะครับ วัดลูกเล่นเยอะนะครับเหมือน iPhone 5 เลยครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ที่เป็นแฟนคลับ ตะกร้อเดิมพันนะครับ ถ้าตอนนี้กำลังรับชมอยู่นะครับอยากให้ไปติดตามนะครับ Facebook ของ Full Original นะครับกำลังถ่ายทอดสดนะครับ เพราะว่าวันนี้ฟูสัญจรนะครับมาเยือนสนามสแกงามนะครับ เข้าไปที่ Facebook Full Original นะครับตอนนี้เลยนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ นะครับแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านไหนที่กำลังรับฟังรับชมอยู่นะครับให้เข้าไปที่ Facebook Full Original นะครับตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดนะครับวันนี้ฟูมาเยือนสนามสแกงามนะครับทีมงานเสรีไทยนะครับ เข้าไปดูภาพสดได้นะครับแพร่ภาพสดนะครับจาก Full Original นะครับในค่ำคืนนี้ครับเฉพาะคู่นี้นะครับ